ครับผมสวัสดี นะครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมเป็นรถเบนซ์นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมาชมงานไฟกันบ้างครับ ไฟหน้านะครับ นี่ไฟหน้าหน้าขวานี่ปกตินะครับแต่หน้าซ้ายนี่ไม่มีไฟติดเลยนะครับ นี่ เป็น W207 นะครับ นี่เป็นเบนซ์2ประตูนะครับ เป็นตัว E 200นะครับ ไฟหน้าซ้ายไม่ติดนะครับ ไฟ LED ไม่ติด ไฟ สปอตไลท์ก็ไม่ติดนะครับ ไฟใหญ่หน้านะครับแล้วก็มีไฟโชว์ตรงนี้ โชว์ อยู่ประมาณ 2-3 ตัวด้วยกันนะครับมีเนี่ย front left left diff นะครับ beam นะครับ diff ไฟไม่ติดนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบเนี่ยกระพริบผิดจังหวะด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็พริบผิดจังหวะนะครับ อาการนี้ครับที่ ลูกค้ามาให้เช็ค นะครับไฟโชว์นะครับ เป็น207นะครับ ติดต้องติดอย่างนี้นะครับจะมีไฟใหญ่แล้วก็เส้น LED นะ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ไม่มีเลยไม่ติดเลย นะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวเอาคอมมาจับดูนะครับ ว่ามันโชว์ที่อะไรนะครับ จะได้ ลดระยะการเช็คลงนะครับคอมพิวเตอร์ก็ช่วยได้เยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวเอาคอมมาจับดูกัน นี่ครับไฟโชว์ก็จะมีตัวนี้ นะครับเป็นตัว headlamp นะครับ ตัว headlamp ฝั่งขวานี่เขาจะฟ้องว่า กล่องฝั่งซ้ายนะครับ headlamp ฝั่งซ้ายเนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับ ให้ไปดูที่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะมี นี่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับให้เช็คดูนะครับ เนี่ย left headlamp นะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าต้องถอดกันชนดูพวกกล่องนะครับ อาการอย่างนี้นะครับ เช็คฟิวส์เช็คกล่องดูครับว่าขาดไหมฟิวส์ขาดไหมกล่องช็อตไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คตาม step นะครับ โอเคครับถอดกันชนออกมาแล้วตอนนี้ นี่ ถอดกันชนแล้ว เดี๋ยวแกะไฟซ้ายออกมาครับมาดูกล่องกัน ครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคไปเช็คฟิวส์มาฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ไฟหน้านะครับก็ขาด เหมือนมีอะไรช็อตอยู่นะครับเราแกะโคมออกมาดู นี่ครับถอดออกมาแล้วไฟ เดี๋ยวเรามาถอดดูกล่อง2ใบนี้ ที่มันโชว์ก็คือกล่องใบนี้กล่อง headlamp นะครับฝั่งซ้ายกล่องเล็กนะครับ ตัวนี้จะคุมไฟใหญ่หน้าครับตัวนี้จะคุม LED นะครับที่เป็นขีดนะครับจะแยกกัน แล้วแกะดู โอเคครับมาลุ้นกันครับ เกิดอะไรขึ้น ครับ นี่กล่องเล็ก ดูทีละกล่อง
มันจะไปเดินง่ายเหรอเหล็กก็
ยางเนี่ยสำคัญนะใส่ดีๆ น้ำเข้าได้นะ อันนี้ใบเล็ก นะครับ มาดูใบใหญ่ต่อ นี่ ก็ไม่มีคราบน้ำไม่มีอะไรนะ แต่ไม่ติดนะครับ โอเคครับ นี่เราแกะน็อตออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดู ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมไฟมันไม่ติด ก็ <laughs> นี่ครับ นี่ ช็อตไหม้เลยครับ IC ตัวนี้ อย่างนี้ก็ไม่ติดแน่นอนนะครับช็อตนะครับ กล่องใบยาวนะครับ โหดำปีเลยดูดิระเบิดเลยนะตัวเนี้ย นี่ ช็อตนี่ ถึงว่าแหละครับทำไมไฟมันไม่ติดเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกล่องเล็กอีก <laughs> อันนี้ตัวมันคุม LED นะครับ ที่ฟิวขาดอ่ะเพราะตัวนี้แน่เลยเนี่ยมันช็อตแล้วมันไปตัด ขาดอยู่ที่ฟิว ครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อว่าจะ ช็อตไหม แล้วแกะน็อตก่อน โอเคมาดูกล่องเล็ก กล่องเล็ก ไม่มีรอยช็อตนะครับกล่องเล็ก โอเคอยู่ ก็เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน กล่องใบยาวเนี่ยดูเดี๋ยวเราเอากล่องใบยาวมาเปลี่ยน นี่กล่องใบยาวเดี๋ยวลองเปลี่ยนใบเดียวก่อนนะครับว่า จะติดไหมนะครับ ลองนี่มาแกะกล่องเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวลองใส่ดูว่าไฟติดไหมนะครับเปลี่ยนใบเดียวก่อน พอใบเล็กเรายังไม่เจอช็อตเจออะไร แต่ก็อาจจะเสียด้วยครับแต่เรายังไม่เจอเดี๋ยวลองใส่อันเดิมไปก่อนเปลี่ยนใบเดียวที่เห็นชัดกว่า โอเคเดี๋ยวลอง test ดูครับสายไฟดู ลุ้นกันนะมาติดวะ เปลี่ยนไปหนึ่งใบ <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนเสร็จโจรครับ <laughs> ติดเลยนะครับนี่ เปลี่ยนใบนี้ใบเดียวนะ นี่ใบยาวแสดงว่าใบเล็กไม่เสียครับ นี่ใส่เข้าไปติดเลยนะครับนี่ โอ้โห แล้วก็มันช็อตขนาดนี้นะครับ เห็นชัดเลยครับ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เคยน้ำเข้าเคยอะไรมาหรือเปล่านะครับถึงได้ช็อตแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแจ้งลูกค้าเปลี่ยนกันครับหนึ่งใบนะครับดูที่ลูกค้าจะยอมทำไหม ตอนนี้ติดครบนะครับเดี๋ยวไปดูไฟโชว์กันครับ นี่ครับไฟโชว์ก็หายไปนะครับ แล้วเปลี่ยนกล่องไปใบเดียวจบเลยนะครับ ดิฟไฟให้ดู นี่ดิฟไฟ ดิฟได้นะครับ ดิฟได้โอเคนี่ ศูนย์ message ก็ถือว่าจบนะครับเดี๋ยวไปแจ้งลูกค้าก่อน ลูกค้าจะเปลี่ยนไหมก็ รอดูอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ โอเคครับลูกค้าอนุมัติเปลี่ยนกล่องนะครับก็เดี๋ยวเราประกอบด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับ เรียบร้อยครับ ไฟติดเรียบร้อย พร้อมส่งรถนะครับ โอเคครับอย่างนี้ปล่อยรถลูกค้าได้ครับลูกค้าอนุมัติมาแล้ว ครับกล่องไฟหนึ่งใบจบไปนะครับ ไฟก็ไม่มีโชว์นะครับ ลูกค้าอนุมัติให้ไวเลยครับ <laughs> จบที่ใบเดียวนะครับไม่บานปลายนะครับ ก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับโอเคครับนี่ครับ ตัว headlamp ฝั่งซ้าย ก็ no fault นะครับฝั่งขวา ก็ no fault นะครับไม่มี fault แล้วตอนนี้ก็คือจบนะครับ ครับผมก็โอเคครับทุกคน ก็จบลงไปนะครับสำหรับ W207 คันนี้นะครับ เป็นงานไฟหน้านะครับ ไฟหน้าข้างซ้ายนะครับไม่ติด ก็เสียแค่กล่องหนึ่งใบนะครับ ก็ราคาก็อยู่10,000 กว่าบาทนะครับเซตนี้นะครับ <laughs> จบไปที่10,000 กว่าบาทนะครับ ก็ติดเรียบร้อยนะครับไฟไม่โชว์นะครับส่งรถลูกค้าได้นะครับ ก็เห็นชัดเจนนะครับมันช็อตนะครับกล่อง ควบคุมมันช็อตนะครับ ก็เลยทำให้ไฟมันไม่ติดแล้วก็มีไฟโชว์นะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจBunRaiYonของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนจากความบรรลัยแบบนี้ครับเดี๋ยวกลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ